สปอนเซอร์เข้าแล้วครับ ร้าน Summerlock Shop ร้านรับเติม Robux ระบบ ID Pass ระบบ VIP Server กดเพชร All Star และรับกดผล Blox Fruits สุดคุ้มนะครับ ส่ง game pass map ต่างๆ และมีบริการเติมเกมอื่นๆ เช่น ROV Free Fire Valorant รับฟาร์ม map และขายรหัสต่างๆ สามารถเข้าไปดูได้ในลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเปิดนานแค่ไหนใช้เงินเท่าไหร่สำหรับการหาตัวละครลับ 1 ตัวหรือตัว secret นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวลับเนี่ยไม่มีการประกันเหมือนพวก Mythic Legend เหมือนกับคลิปล่าสุดที่ผมได้ลงไปนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ดูคลิปล่าสุดของผมก็สามารถดูได้ที่ Channel หรือขวาบนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ ส่วนคลิปนี้เนี่ยจำนวนเงินที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมและคนรอบๆตัวนะครับ คืออาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างก็ลองพิจารณาเอาเองนะครับ rate ปกติจากประสบการณ์ที่จะ drop ตัวละครลับ 1 ตัวของผมนะครับ ที่ผม ประสบเจอมานะครับ ก็อยู่ที่ 150K หรือ 150,000 ฟองจนถึง 300,000 ฟองต่อ 1 ตัวนะครับ ถ้าหากว่าคุณได้ก่อน 150K หรือ 110,000 ก็คือคุณดวงดี แต่ถ้าได้หลังจากนั้นหลังจาก 300,000 เนี่ยก็คือคุณเริ่มดวงซวยแล้วครับ ย้ำนะครับอีกรอบหนึ่งว่าจำนวนเงินที่ผมพูดในคลิปเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงของคุณนะครับ คุณอาจจะได้ในเงินที่ผมบอก หรืออาจจะไม่ได้ มันอยู่ที่ดวงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีประกันสำหรับตัวลับนะครับ มันไม่มีการแบบว่าคุณมีเงินเท่านี้คุณจะได้ 100% ไม่มีนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยสุ่มไปเป็นล้านฟองก็ไม่ได้ บางคนสุ่มไปเป็นล้าน 2 ล้านได้ครับ แต่เป็นได้เป็น shiny secret ไปเลย แบบนั้นก็ดวงดีไปครับ โอเค เราจะเริ่มตั้งแต่ map แรกเลยนะครับ map แรกก็ Dragon Ball นะครับ Dragon Ball เนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ 12M จนถึง 24M หากมี VIP จะใช้ที่ 9M ถึง 18M นะครับ ผมจะพูดเงินธรรมดาก่อน แล้วก็ไปถึง VIP นะครับ map ที่ 2 ก็นารูโตะครับผม map นารูโตะเนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ 45M จนถึง 90M มี VIP จะใช้ 33.75M จนถึง 67.5M นะครับ ต่อไปก็โจโจ้ map โจโจ้เนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ 375M จนถึง 750M VIP 280.5M จนถึง 561M นะครับ ต่อไปก็ One Piece นะครับ One Piece เนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ 1.5B ถึง 3B หากมี VIP จะใช้ 1.125B จนถึง 2.25B นะครับ B ก็คือพันล้านนะครับ ต่อไปก็มาที่ My Hero My Hero เนี่ยจะใช้ที่ 7.5B จนถึง 15B หากมี VIP จะใช้ 5.625B จนถึง 11.25B นะครับ ต่อไปก็เป็น map Titan นะครับ ไททันเนี่ยจะใช้ 37.5B จนถึง 75B นะครับ หากมี VIP จะใช้ 28.05B ถึง 56.1B ต่อไปก็ Demon Slayer นะครับ map Demon เนี่ยจะใช้อยู่ที่ 120B จนถึง 240B หากมี VIP จะใช้ 90B จนถึง 180B ครับผม ต่อไปก็เป็น map คูณนะครับ map คูณเนี่ยจะใช้เงินที่ 450B จนถึง 900B นะครับ ถ้าเป็น VIP จะใช้ 337.5B จนถึง 675B นะครับ ต่อไปก็เป็นกรของเราใน map Hunter นะครับ ผมอวยมันมากเลยเพราะเป็นตัวลับตัวแรกของผม แต่ผมก็ย่อยไปแล้ว จะใช้เงินที่ 1.5T จนถึง 3T หากมี VIP จะใช้ 1.125T จนถึง 2.25T นะครับ แล้วก็ Sword Art นะครับอลิสที่แบบหลายคนแบบโอ้โหทุกๆคนอะหลายคนมากที่มาหาแบบตัวลับตัวแรกก็คือตัวอลิสเลย อลิสจะใช้ 6T ถึง 12T ถ้ามี VIP 4.5T จนถึง 9T นะครับ ต่อไปก็ บีดเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 22.5T จนถึง 45T ถ้ามี VIP 16.8T จนถึง 33.6T นะครับ ต่อไปก็จูจุสึกินนิ้วนะครับผม จะใช้ 75T จนถึง 150T หากมี VIP 56.25T จนถึง 112.5T นะครับ ต่อไปก็วันพันนะครับโบรอสเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 225T จนถึง 450T 100ถ้ามี VIP 168T จนถึง 336T รู้สึกว่าหลัก T เนี่ยจะเป็นหลักล้านล้านนะครับ ถ้าผมผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ ล้านล้านหรือแสนล้านเนี่ยผมจำไม่ได้ ต่อไปก็เป็น map 7 บาปนะครับ 7 บาปจะใช้ 600T จนถึง 1.2 Q VIP จะใช้ 562.5T จนถึง 1.125 Q นะครับ ต่อไปก็เป็น map สุดท้าย map ล่าสุดนะครับ ก็คือเฟดเดอร์ เฟดเนี่ยจะใช้ 3Q จนถึง 6Q หากมี VIP จะใช้ 2.25Q จนถึง 4.5Q โอเคนะครับ นี่แหละครับ ก็คือตอนนี้ผมเปิดไป 1.51M ใช่ไหมครับ 1.51M เนี่ยก็ประมาณ 10 ตัวประมาณนั้น ถ้าแบบ rate ปกติก็ 10 กว่าตัว โอเค ผมจะให้ดูนะครับว่าตอนนี้ตัวละครลับที่ผมมีเนี่ยก็คือของ map Fate นะครับ 1 2 3 4 5 5 ตัว แล้วก็มีที่ผมเก็บไว้ ฟักไข่ไว้อีก 2 นะครับ ก็ตรงนี้เป็น 6 แล้วก็ ตรงนี้เป็น 7 นี่ 7 ก็เท่ากับว่าผมเปิดไป 1.51M ก็คือ 1,500,000 ผมได้มา 7 ตัวนะครับ ก็ถือว่ามีทั้ง rate ปกติแล้วก็ rate ดวงดี ก็ประมาณนี้นะครับ ผมให้เป็นเหมือนแนวทางเฉยๆนะครับ มันไม่ได้มีคำนวณ 100% นะครับว่าคุณมีเงินเท่านี้คุณจะได้ตัวลับแน่นอน เหมือนที่ผมย้ำไว้ ย้ำนักย้ำหนา เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่ามันจะมี rate drop ตัวลับ แต่แอดมินไม่แจ้งหรืออะไรพวกนี้ เพราะว่าไอเรื่องข้อมูลที่มันไม่มีแอดมินแจ้งเนี่ย ผมจะไม่ค่อย confirm นะครับ เพราะว่ามันไม่มีแอดมินแจ้งไง ก็เลยไม่อยาก confirm อะไรพวกนี้ ส่วนหลายๆคนจะถามว่าแล้วตัวลับดีไหม เราควรจะหาหรือเปล่า ส่วนตัวผมพูดว่าตัวลับทุกตัวดีหมดครับ แต่ว่าพอ map หลังๆเนี่ย บางทีเหมือนผมจะยกตัวอย่างเป็น map กรนะครับกรผมเวล150นะ สมมติเป็นกรธรรมดานะครับ150เนี่ย คือ map มันเก่าแล้วไง ผมก็เลยเลือกที่จะไปเอาเป็น ตัวด่านใหม่ดีกว่า ตัว craft ด่านใหม่ เนี่ย ตัว craft ด่านใหม่กับกร damage ได้กันเลยครับ ส่วนตัว craft ด่านใหม่เนี่ย ส่วนมากเนี่ยผมจะทำเป็น shiny ครับ เห็นไหม damage มันห่างกันนะครับ ก็ คือ ตัว craft shiny บางตัวดีกว่า ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวลับมันก็ดีแหละ โอเค คลิปน่าจะนานเกินไปแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาดู live stream หรือกดติดตามผมสนับสนุนผมในทุกช่องทางนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมคิดว่าผมน่าจะลงเกี่ยวกับข้อมูลของAFK 1 คืน ด่านนี้มีเปิดไว เปิดได้ 6 ฟอง เปิดได้ 7 ฟอง ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ผมจะทำแล้วก็น่าจะลงเป็น ไม่แน่เหมือนกันว่าจะลงตอนไหนนะครับ รีบๆคอมเมนต์นะครับ ผมจะได้รีบๆตัดรีบๆลง โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ bye ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน แต่ AFK เนี่ยผมบอกไว้อีกรอบหนึ่งนะครับว่า ผมไม่ทำแบบไม่มี game pass เปิดช้านะครับ เพราะว่า ไม่มี ID ที่จะ test ใช่ เพราะว่า มันต้องไปทำ quest 50,000อะมันนานแล้วก็ ID ที่จะ test มันไม่มี ส่วนคลิปหลังๆก็ ติดตามไว้นะครับ ผมจะสอนหาเงินจากเกมนี้ด้วย ไปแล้ว ไว้เจอกันครับ ขอบคุณมากครับ